สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดกันเนาะค่ะสำบายดีบ่เนาะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะมื้อนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดร้านรับทรัพย์จ้าเปิดร้านขายของชำเด้อค่ะหน้าร้านแม่หมกก็จะขายของชำหลังบ้านก็จะเป็นสวนนะคะที่แม่หมกพาเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะคะไปชม สวนหลังบ้านนะคะมื้อนี้ก็จะพาชมหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆว่าแม่หมกเปิดร้านขายอิหยังแน่มีอาหารอิหยังแน่นะคะช่วงนี้อาหารของเราก็จะแพงเกือบทุกชนิดนะคะเพื่อนๆหมูไก่ของสดๆนะคะ แพงเกือบทุกอย่างเลยค่ะไข่หมูสดๆนะคะแม่หมกก็เลยเปิดร้านขายอาหารแช่แข็งค่ะเพื่อนๆกะจะราคาก็จะบ่แพงปานใดเนาะค่ะก็จะพอชาวบ้านเรากินได้นำกันพอซื้อกินได้เนาะจ้ะ เราก็จะมาประหยัดช่วยกันเนาะช่วงนี้ของอันใดก็จะแพงทุกอย่างค่ะเพื่อนๆอันใดประหยัดได้เราก็ประหยัดช่วยกันเนาะจ้ะแทนที่เราจะไปหาซื้อหมูสดๆอาหารแช่แข็งของเราก็ ปรุงอาหารแซ่บได้คือกันค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆเดินชมว่าอาหารแช่แข็งของแม่หมกมีหยังแหน่เนาะจ้ามีหมูมีหมูสไลด์หมูสดหมูบดมีเกือบทุกแนวเลยค่ะเป็นของสดแต่ว่าเราเอามา ฟรีซเนาะคะ ก็จะลดปริมาณหรือลดราคาลงได้ค่ะเพื่อนๆเฮ็ดให้เราพ่อแม่พี่น้องในครัวเรือนของเราประหยัดได้เช่นกันนะคะก็จะมีหมูกระทะค่ะเพื่อนๆหมูกระทะเราก็จะอากาศเย็นๆเนาะกินหมูกระทะกันกะชวนกันมาร้านแม่หมกนะคะก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มเผ็ดน้อยเผ็ดหลายสำหรับเด็กน้อยสำหรับผู้ใหญ่รสเผ็ดจี๊ดจ๊าดมีค่ะเพื่อนๆอาหารสดก็จะมีเป็นไก่สดนะคะเพราะว่า อยู่ที่ร้านนะคะขายไก่สดมาตั้งเป็นเกือบ20ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ20กว่าปีแล้วนะคะก็จะมีชิ้นส่วนไก่ทุกชนิดค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่หมกมีข้อ เคล็ดลับความรู้นะคะมาฝากเพื่อนๆในมื้อนี้ในการเลือกหมูไก่ อาหารแช่แข็งที่มันสดที่เราจะนำไปปรุงอาหารมีรสชาติอร่อยนะคะได้เช่นกัน บ่แพ้อาหารสดๆเลยนะคะเพื่อนๆวิธีเลือกของเรามื้อนี้ไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆเดินชมร้านนี่ค่ะขายของชำนะคะ ร้านที่เราจะไปหาเลือกซื้อนะคะเพื่อนๆจะต้องจัดร้านมีระเบียบหยิบง่ายนะคะเป็นระเบียบเป็นสัดเป็นส่วนนะคะเพื่อนๆอันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นของชำค่ะของแม่หมกนะคะเดี๋ยวแม่หมกจะพาเพื่อนๆไปชมอาหาร เป็นอาหารแช่แข็งนะคะว่ามื้อนี้เราจะเลือกอาหารแบบใดถึงจะสดถึงจะไปปรุงอาหารให้มันอร่อยแซ่บเวอร์จ้าไปเบิ่งนำกันค่ะเพื่อนๆตามแม่หมกไปเลยจ้า มาย่างชม ตู้อาหารแช่แข็งของเราเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ อาหารแช่แข็งของเราก็จะเป็นหมูบดค่ะเพื่อนๆ หมูบดนี่ก็จะสดคือกันนะคะเนี่ย พร้อมปรุงอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหมูหมักนะคะ แต่แม่หมกก็จะมีเพื่อนๆมา อุ้ยเลือกแบบใดเนาะจังค่อยสิสด จ้ะ มีวิธีแนะนำค่ะเพื่อนๆ อันนี้สดๆใหม่ๆเลยเด้อค่ะ นี่ อันนี้ก็จะสดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้หมูกระทะค่ะเพื่อนๆ อุ้ยแซ่บหลายจ้ะ ถ้า แม่หมกก็จะมีข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเปรียบเทียบเบิ่งนะคะ เวลาเพื่อนๆไปซื้ออาหารแช่แข็งของตู้อาหารแช่แข็งนะคะ อันนี้สดแดงๆแบบนี้นะคะ คือสดค่ะเพื่อนๆนี่ สดๆใหม่ๆเลยล่ะค่ะ ถ้าหลายมื้อหรือว่าหลายอาทิตย์หลายวันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สีของหมูก็จะซีดลงนะคะ บ่น่าทานแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ นี่ เฮาเห็นเฮาอย่าไปเอานะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ มีข้อแนะนำเสนอเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แบบนี้อย่าไปเอาค่ะเพื่อนๆ นี่สีช้ำๆ นี่ ถ้าสดๆแดงๆแบบนี้ สวยปิ๊งแบบนี้หยิบเลยค่ะเพื่อนๆ สดใหม่ จ้ะ แบบนี้ไม่แนะนำ แบบนี้หยิบเลยจ้า พร้อมทานอร่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมูหมัก หมูหมักแบบนี้ก็สดค่ะเพื่อนๆ นี่ หมักเขาก็หมักแล้วก็เอามาแช่ แข็งฟรีซไว้เฉยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะที่มันบ่สดก็คืออาจจะแช่บ่ถึง ความเย็นบ่ถึงนะคะ ก็จะเลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แนะนำอย่าไปหยิบเอาแบบนี้นะคะ หยิบเอาแดงๆแบบนี้ จัดเลยจ้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ หมู อันนี้ตู้หมูนะคะ อาหารแช่แข็งของเรา แม่มกก็จะพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีเลือกไก่นะคะ ไก่สดๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เนื้อแดงๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่แดงๆแบบนี้สดแท้ค่ะเพื่อนๆนี่ ของสดนะคะ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เริ่มเขียวแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าไปหยิบเอาเด้อ เฮามีสิทธิ์เลือก เฮาเลือกอันสดเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ นี่เริ่มจะเขียวแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าไปเอา เฮาไปเอาอันที่นี่สดๆแดงๆ ใจวายแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โครงก็คือกันนะคะ นี่โครงไก่ อันนี้ถือว่าอยู่ร้านแม่หมกนะคะ นี่ สดใหม่ตลอดจ้ะ ของบ่สดเฮาก็จะคัดออกนะคะเพื่อนๆ นี่ ถ้าเป็นสดๆนะคะ จะแดงดีแบบนี้นะคะ แนะนำเพื่อนๆ อันนี้มื้อนี้เราก็จะมีเคล็ดลับวิธีเลือกหมูเลือกไก่ของสดๆนะคะ อ้าว ด้านนี้เป็นไก่ ด้านนี้เป็นหมูค่ะ หมูหมึกกุ้ง เป็นจั่งใดคะพ่อแม่พี่น้อง เคล็ดลับดีๆ ที่แม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆ ในมื้อนี้นะคะ จะไปตลาดสดหรือว่าจะไปแมคโคร ไปห้างสรรพสินค้านะคะ วิธีเลือกอาหารสดก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ แม่หมกก็มีวิธีแนะนำเล็กๆน้อยๆ แค่นี้แหละจ้า คลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย